สวัสดีเจ้ามนุษย์ตัวจ้อยทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ก็อดซิลล่าแดกคน เกมมิ่ง ทำไงได้วะ Roblox แม่งให้กูแต่งได้แค่นี้ ผมถึงกับต้องไปยืมหน้าตัวเงินตัวทองมาเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ epic มากๆ ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูไม่ออกนะครับว่านี่เป็นก็อดซิลล่าเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันกับผมด้วยอัตราส่วน1 ต่อ 1 กันเลยดีกว่า นี่เป็นไง โอ้โหมันยังเหมือนเลยนี่หว่า อันนี้เป็นก็อดซิลล่าตัวปลอมนะคุณผู้ชมครับ ตัวจริงยืนอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วที่ผมนั้นไปแสดงหนังทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ultraman เรื่องก็อดซิลล่าปะทะอะไรวะปะทะคนตายเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ปะทะไคจู ใช่คุณผู้ชมครับ ผมนี่แหละเป็นคนที่สู้กับไคจูนะครับ ไม่ใช่เจ้าหมอนี่ อันนี้เป็นตัวปลอมครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยของปลอมของจริงต้องอยู่ตรงนี้ อย่างเหมือนเลยนี่หว่าโอ้ แต่งคอสเพลย์ได้เหมือนจริงสุดๆนะครับ ในวันนี้เราจะทำการ roleplay นะครับ online dating กับ ก็อตซิลล่าอีกตัวหนึ่ง ล้อเล่นในวันนี้เราอยู่กันใน Godzilla Simulator 2 นี่เป็นเกมแนวก็อตซิลล่านะครับ หลายคนน่าจะเคยผ่านเกมพวกนี้มาหมดแล้ว ก็คือเราจะต้องทำลายเมืองนะครับ แล้วตัวเรานั้นจะใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม พอตัวเราใหญ่นะครับ เราก็สามารถไป fight กับคนอื่นได้นั่นเอง เนี่ยดูรูปภาพนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เราเป็นไอ้แห้งไร้ค่าเว้ย แล้วพอเรานั้นทำลายเมืองเรากลายเป็นบอสที่อยู่ในดูมทันที หล่อเท่มาก Oh my god guys ตอนผมเข้าเกมมานะครับ คือเขาให้เราเลือกเป็น Tree Goddess หรือว่าเป็น Giant Robot มึงอยากให้กูเป็นมนุษย์ต้นไม้จริงๆเหรอวะ ไม่ครับผม ผมอยากเป็น Giant Robot นะ ว้าว But what อุกกาบาตยัดแค่มีแอนิเมชันสุดหล่อเท่ ไหนดูหน่อยเกมนี้ โอ้โห มีเพลง ติดลิขสิทธิ์ชัวร์ๆอย่างนี้กู โอเค ยังดีที่มึงมีปุ่มปิดเพลงให้กูนะ เรียบร้อย ไหนดูหน่อยวิธีการเล่นเล่นยังไงเนี่ย เลเวล 30 เราถึงจะเปิดไข่มังกรตรงนี้ได้ แล้วกูเลเวลเท่าไหร่ 1 เอาล่ะ เรามาเริ่มทำลายกันเลยคุณผู้ชม เราสามารถทำลายอะไรได้บ้าง ทำลายขยะนะครับ โอ้โห อย่าดูเด็ดขาดนะผมโคตรน่าสมเพช สมเพชจริง ลุงนี้น่าจะเติมเงินก่อนเข้าเกมแล้วเนี่ย ได้ EXP มา 4.8 เนี่ยนะ เฮ้ย นั่นมันรถนี่หว่า หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แก จงพังไปซะ เรียบร้อยได้เงินมา 3.6 ไม่ใช่เงินต้องพูดว่า EXP นะครับทำลายป้าย yes เวล2นี่ บวก damage ไป 0.5 บวกเลือดไปอีก 5หล่อเท่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย เราได้แคปซูลอะไรมาเนี่ย มีเปิดด้วยนะ เปิดแคปซูลโว้ว เป็นแขนหุ่นยนต์คุณผู้ชม เราสามารถเปลี่ยนแขนเราได้หรือเปล่า เฮ้ยเย็ดแค่ ไอ้เหี้ยเปลี่ยนแขนผมได้แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม damage เราเยอะกว่าเดิมนะ เพราะเราเปลี่ยนแขนมาใหม่ไง เอาดิ เปลี่ยนแขนมาใหม่อ่ะ โคตรเท่ เกมนี้มี auto click ให้เราเปิดด้วยเว้ย เออ ดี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 กดคลิกค้างไว้ สวยงามมาก แต่กูกดคลิกเองน่าจะเร็วกว่า ถล่มบ้านได้แล้ว ได้เวลาเปิดแคปซูล เปิดแคปซูล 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 please เยี่ยมได้หัวมา บวก EXP 13.5 นะครับ keep ไป เลเวล 3 ด้วยนะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยหรอในเกมนี้สามารถ customize ได้ โอ้ ว้าว my god dude โอ้โคตรเท่เลย หยุดเดี๋ยวนี้เจ้ารถ กลัวโคตรเท่แล้ว นี่ไงล่ะ เอาล่ะ ผมเพิ่งเวล 8 นะครับ ผมมองว่าวิชาของตัวเองนั้นน่าจะแก่กล้าพอสมควร แล้วผมได้แคปซูลมาเยอะมากด้วย เปิด uncommon ก่อน <laughs> อันนี้เพิ่ม speed zombie legs นี่ตีนซอมบี้เลยนะเว้ย น่าสนใจไหม ระดับหนึ่งคุณผู้ชม นี่ตัวแบบ soldier บวกเลือดเยอะมาก เอาดิ เอาดิ ผมเริ่มเก่งแล้วเว้ย แล้วกูได้หัวของไอ้คุณผู้หญิงคนนั้นมา ขาเราเป็นขาซอมบี้ นี่ เดี๋ยวดูนะเว้ย อุบาทแค่ไหน <laughs> ก็ไม่ได้อุบาทนะ นี่ก็ดูดีอยู่ ดูดีอยู่ ถือว่าดูดีอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมหงุดหงิดนะครับ คือ damage เรามันน้อยเกินไปเว้ย เนี่ยน้อยจริง กว่าจะทำลายอะไรได้แต่ละอันนี่ใช้เวลาเป็นชาตินะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมเจอโทเวลสูงๆอะ แล้วดูดิ มันถือค้อนด้วยนะเว้ย <laughs> ผมว่าผมสู้ไม่ได้เว้ย อย่านะ อย่าทำให้เอาเลย ตัวเราแม่งตัวแค่นี้อยู่เลยอะผมมาโคตรเซ็งเลยอะเกมนี้แม่ง pay to win อย่างเดียวไม่ได้อะคุณผู้ชมจะต้องมีความอดทนนะครับในการเล่นด้วยเว้ย ถ้าเกิดคุณไม่มีความอดทนนะครับ คุณก็จะฟาร์มเวลได้ไม่ไปถึงไหน แถมซื้อแคปซูลได้ไหมก็ยังไม่รู้ เกมนี้มีการให้เราซื้อแคปซูลแยกหรือเปล่า แบบว่ากูไม่ต้องสนเวลแล้ว โอ้เกมนี้นะครับเขากำลังสั่งสอนเราอยู่ว่าไม่มีสูตรลับที่จะไปถึงความสำเร็จนะครับ โดยที่เราไม่พยายาม <laughs> กูเติมซื้อ EXP คูณ 10 ได้ไหม ผมเล่นตั้งนาน กูเพิ่งรู้เท่าไหร่เองวะ ประมาณ 11 หรือไม่ก็ 12 นี่แหละจำไม่ได้คุณผู้ชม แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรมันชอบแบบโผล่มาตรงหน้า มันเป็นเศษเสี้ยวโคมไฟจากนอกโลกเหรอหรือว่าอะไร เฮ้ยนั่นมัน ไม่จริงคุณผู้ชม คนอ่อนแอ
Hello.
ผมควรที่จะไปรังแกเขาดีไหมคุณผู้ชมครับ นี่แหละงานถนัดกูเลย Hello guys ผมว่าเอาจริงๆเราไม่ควรที่จะต้องไปรังแกเขาก็ได้ เพราะว่าเกมนี้ผมการรังแกนะครับ มันไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่ แล้วคือผมไม่อยากไปรบกวนการฟาร์มของเขา วันที่เป็นคนดีคนหนึ่งแล้วกันเนี่ย หุ่นยนต์ผู้เป็นคนดี เอ้ยไม่นี่ก็อตซิล่าผู้เป็นคนดีอะดียอยักษ์กะลัน นายอย่า PVP กับเรานะเว้ย เราเก็บวู้มันเป็น XP หรอกเหรอ โอเคโอเคโอเค XP อันนี้เพิ่มเยอะมาก เขาเลเวลเท่าไหร่คุณผู้ชมวู้เขาเปลี่ยนหัวแล้ว หัวนี่มันหัว Siren Head หรือว่าอะไรเนี่ย โอเคโอเค เราไม่ต้องไปสนใจครับคุณผู้ชม เย้เวล15แล้ว โอ้ยมันเหนื่อยมากเลย อันนี้ไง capsule combiner unlock แล้ว เอาละเรากลับไปตรงที่ฐานของเรานะครับคุณผู้ชม ตรงที่ฐานน่ะ คือผมเห็นเว้ย มันมี โอ้ทำไมเขาเท่จังเลย เขาแต่งได้โคตรเท่ แต่เวลเขาเวล8นายสามารถมา1-1กับเราได้นะเว้ย แล้วเขามีอะไรไม่รู้ที่ถือด้วย ผมไม่มีเว้ย อยากได้จังเลย ช่างมันยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ capsule combiner นี่ก็คือการที่เราเอาแคปซูล2แคปซูลมารวมกันเหรอ เราต้องมีขั้นต่ำ3อัน19โอเค กลับไปที่ base ของเราครับคุณผู้ชมครับ base นี่ไม่ใช่แบบ drop the base capsule combine เอาล่ะคุณผู้ชมครับ เรา combine ทั้ง3อันได้ใช่ไหม โอเค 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 เยี่ยมเลย combine ออกมาเป็นสีเขียวอันหนึ่งว้าว3อันเหรอ oh my god วู้ เฮ้ยนี่คุ้มค่าเนี่ยนี่คุ้มค่า ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะคุ้มค่าขนาดนี้คุณผู้ชมครับ เอามารวมกันแล้วเราได้สีเขียวมา3อันเลยเนี่ยนะ หรือว่ามันจะสุ่ม อ๋อ มันสุ่ม บางทีมันก็ให้เราแบบทั้ง3อัน บางทีมันก็ให้เรา2หรือเผลอๆบางทีมันให้กู1เลยหรือเปล่า ลองเอา uncommon ครับผม3อันนะครับ เผื่อเราจะได้แบบของ rare ไปเลยไง legendary หรือเปล่า2อัน นี่มัน legendary ไหมอะ ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราจะเปิดเลยดีกว่า Apprentice โอเค ไม่เป็นไร เปิด uncommon ก่อน วู้วันนี้เท่ บวก EXP เยอะพอสมควรเลย จะได้ปั๊ม EXP รัวๆ ขา skeleton นะครับ ต่อไปเปิดของ rare แล้วอะ เยี่ยมไปเลย บวกเลือดให้เยอะมาก อยากจะได้มืออยากเพิ่ม damage อยากขยี้คนนี่นี่นี่ได้มาละ บวก damage ไป50เป็นไงคราวนี้มีค้อนแล้วทุบทีหนึ่ง ไอ้ทุบทีหนึ่งขอทุบทีหนึ่งเฮ้ยหล่อเท่หล่อเท่แต่ว่าคนอื่นทำไมเขามีเพชรแล้ววะ แล้วทำไมกูไม่มี ทำไมเขามีนกแปะไว้ หรือว่าเขา rebirth เรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะ rebirth แล้วแหละ ดูทำเป็นเล่นไป damage เยอะนะเนี่ยเรา อย่างนี้ผมว่าผมเริ่มทำลายตึกใหญ่ได้แล้วคุณผู้ชม เริ่มมีแรงบันดาลใจในการเล่นละ มานี่เจ้ารถ มาให้กูขยี้ซะดีๆอย่างนี้แหละ ตึกใหญ่นี่มัน โอเค กูหมดแรงกำลังใจแล้วคุณผู้ชม ในที่สุด ฉันก็ unlock เพชร ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเหมือนกัน ในการเล่นเกมนี้นะครับ ผมเวล30แล้วเว้ย ในที่สุด เอาละ เปิดซื้อมังกรคุณผู้ชมครับ20 เพชรจะบอกว่าตะกี้ Oh my god What is that Keep คือมันจะให้ ทองเราทุกๆกี่วิอะวะ ผมไม่รู้ดิ ผมอยากแบบเพิ่มค่า strength น่ะ นี่ไง บวก 10% อัปเกรด strength Oh my god อันนี้แหละที่ฉันต้องการ ไหนลองดูหน่อย มันมีอะไรเพิ่มเติมไหม <laughs> กูทำลายตึกนี้ไม่ได้ยังไง ตอนนี้กูว่ายังทำลายตึกนี้ไม่ได้อย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมผมคิดว่าคลิปในวันนี้ต้องปิดลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับพวกนกทวิตเตอร์พวกนี้ด้วย คุณผู้ชมสามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่เห็นอะไรที่เกี่ยวกับก็อดซิลล่าเลยก็ตาม ว้าว